ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งที่ช่องนะครับเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่แบ่งปันหวยนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่หวยออกแล้วนะครับ ตัวกับผมได้ หยุดนะครับไป 2-3 วันนะครับ เนื่องจากว่าไปคำนวณตัวเลขให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ เรา งวดที่แล้วนะครับกับผมก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวเลขมีทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับ เราไม่โกหกสมาชิกนะครับผม แอดเปิลจะไม่โกหกสมาชิกนะครับ เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะครับ หวยงวดที่แล้วนะครับแอดเปิลหลุดนะครับไปหลายสูตรนะครับ ก็จะเข้าเฉพาะ เลขวิ่งให้กับ VIP นะครับ ก็คือตัววิ่งก็คือ 4 กับ 5 นะครับ เป็นตัวสูตรนะครับ ไม่ใช่ตัวสรุปนะครับ เดี๋ยวบางท่านจะงงนะครับ หลุดก็คือหลุดนะครับ งวดที่แล้วนะครับแอดเปิลไปเน้นให้ที่ 7447 เยอะเกิน นะครับ ก็ผลสุดท้ายนะครับออก 57 หลุดนะครับกับผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับมาครับเรามาเริ่มกันใหม่นะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดเปิลด้วยนะครับกับผมได้ คำนวณให้ใหม่แล้วนะครับ ผิดก็ยอมรับผิดถูกก็คือถูกนะครับกับผมจะไม่มโนขึ้นมานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมีหวยลาวนะครับแอดเปิลฝากช่องทางด้วยนะครับ ก็คือ สมาชิกท่านไหนที่ชอบหวยลาว หรืออยากจะได้แนวทางหวยลาวนะครับ ก็แอดนะครับแอดไลน์มาที่ @ap77 เดี๋ยววันนี้มีหวยลาวนะครับ วันจันทร์นั่นเอง นะครับอ่ะ วันนี้มีทีเด็ดนะครับอย่าลืมนะครับ @ap77 เข้ามานะครับเดี๋ยวแจกหวยลาววันนี้นะครับ วันนี้นะครับ แอดเปิลมีแนวทางหวย 2 ตัวบนล่างนะครับ ก็ ทั้งหมดนะครับ เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ผมได้มานำแบ่งปันให้กับสมาชิกนะครับ ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบสูตรคำนวณของ แอดเปิล ก็ดูๆไปก่อน ส่วนท่านไหนที่ไม่ชอบก็ฝากไว้นะครับ เป็นแนวทางนะครับคำนวณหลัก10เราจะนำหลักร้อยนะครับ บวกกับหลัก10หน้าครั้งที่1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มาจะบวก3ได้บวก2นะครับ ในส่วนของหลัก10หลักหน่วย แอดเปิล จะใช้ นะครับ หลักหน่วยผมจะใช้ ตัวเดียวก็คือใช้หลัก10บวกกัน3ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้มาคือบวก1นะครับ หลัก10นะครับ2บวก2นะครับ เป็น4 4บวก4นะครับ เป็น8นี่ครับ แอดเปิล จะใส่8 8บวก3คงที่นะครับ เป็น11ใส่1 1บวก2นะครับ เป็น3นะครับ ในส่วนของหลัก10แล้วทีนี้หลักหน่วยนะครับ4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น12เราก็ใส่2นะครับ2บวก1นะครับ เป็น3 3บวก1เป็น4 นะครับ เราได้ถ้าสมมุติว่าจับคู่นะครับตัวนี้คือหลัก10ตัวนี้คือหลักหน่วยนะครับ ผลรางวัลนะครับออก2 3 5และ8 3นะครับ8 3 3 8มีไหมครับนี่ครับ เราจะได้8 3ออก2ตัวล่างนะครับ8 3นะครับ สูตรหวยของเราเริ่มเข้าเป็นงวดที่1นั่นเองนะครับ เรามาดูงวดที่2กันนะครับ2บวก2นะครับเป็น4 4บวก9นะครับเท่ากับ13เราก็ใส่3ไปครับ3บวก3นะครับเป็น6 6บวก2นะครับเป็น8หลัก10นะครับเราคำนวณได้3 6 8นะครับทีนี้เรามาดูหลักหน่วยกันนะครับผม9บวก9นะครับเป็น18 18บวก9นะครับเท่ากับ9บวก9เป็น18 18บวก9เท่ากับ27นะครับเราใส่7นะครับ7บวก1นะครับเป็น8 8บวก1นะครับเป็น9คือสังเกตดูนะครับถ้าสมมุติว่าตัวเลขมันชนเหมือนเราจะเอาไปวิ่งได้นะครับอย่างงวดนี้นะครับเราชนเลข3นะครับออก2 3 5ได้8 3งวดนี้สังเกตดูนะครับเราชนเลข8เรามาดูว่าจะออกอะไรครับ ผลรางวัลนะครับออก0 6 8และ36ออก0 6 8ตัวนี้เราเข้าล่างนะครับทุกท่านนี่ครับคืองวดที่1งวดที่2ออก0 6 8นะครับงวดนี้เราเข้าบนทีนี้เนี่ยอย่างเลขวิ่งอย่างเงี้ยงวดนี้มันชนที่เลข8นะครับงวดนี้ชนเลข8ออก0 6 8อย่างงวดนี้ชนเลข3นะครับออก8 3สูตรหวยของเราเข้าเป็นงวดที่2ที่บนนะครับเอาละทีนี้ นะครับงวดที่3นะครับ0บวก0นะครับได้0 0บวก9นะครับได้9แอปเปิลจะใส่9ไปครับ9บวก3นะครับเป็น12 12บวก2นะครับเป็น14 9 2 4นะครับในส่วนของชุดหลัก10หลักหน่วยของเราจะได้ตัวไหนนะครับ9บวก9นะครับเป็น18 18บวก9เท่ากับ27ใส่7นะครับ7บวก1นะครับเป็น8 8บวก1นะครับ เป็น9นะครับ เห็นไหมครับ ชนเลข9อีกแล้วนะครับผม ฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติ นะครับเรามาดูว่า9เราจะทำงานไหมครับ ผลรางวัลนะครับงวดรางวัลที่1บนออก159นะครับล่างออก92นะครับ นี่ครับ เราได้คู่ชุดล่างนะครับทีนี้เนี่ยเลข9ของเราทำงานไหมครับเลข9ของเราวิ่งบนล่างเลยครับ เห็นไหมครับ เลข9ของเราได้คู่9ก็ออกบนล่าง เห็นไหมครับมันก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ผมอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ถัดมานะครับ1บวก1นะครับเป็น2 2บวก3นะครับเป็น5เราใส่5นะครับ5บวก3นะครับเป็น8 8บวก2นะครับเป็น10ใส่0นะครับทีนี้มาดูหลักหน่วยนะครับ3บวก3นะครับเป็น6 6บวก3เป็น9ใส่9 9บวก1เป็น10ใส่0 0บวก1ได้1เอานะครับชนเลข0อีกแล้วนะครับเลขวิ่งของเรา โอ้ได้ทั้งเลขวิ่งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เราชนเลข0นะครับทีนี้เราต้องมาดูว่า0จะทำงานหรือไม่หรือว่าชุด2ตัวของเราจะทำงานอีกหรือไม่นะครับ ผลรางวัลนะครับออก3 0 8 308นี่ครับ8008เราเข้าชุดบนนะครับทุกท่านแล้วทีนี้เนี่ยเลขสูงของเรา เห็นไหมครับเลขสูงของเราก็กลับมาทำงาน อัตโนมัติอย่างที่ผมบอก ก็ได้เลขวิ่งไปอีกเลข0นะครับ ทีนี้มาดูงวดล่าสุดของเรานะครับแนวทางสูตรนี้ที่แอดเปิลแนะนำแอดเปิลก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นแนวทางสูตรคำนวณสูตรใหม่นะครับซึ่งกับผมนำมาลงให้กับสมาชิกเดี๋ยวก็จะมีดราม่าขึ้นมาบอกว่าโอ้โหแม่นจังหลังหวยออกผมไม่แม่นหรอกครับเพราะว่าผมจะแจ้งสมาชิกทุกครั้งว่าเป็นสูตรใหม่นะครับบางท่านที่ติดตามกับผมนะครับก็จะเข้าใจนะครับว่าผมจะแจ้งทุกครั้งขอบคุณสมาชิกที่ติดตามด้วยนะครับ3บวก3นะครับเป็น6 6บวก4เป็น10ใส่0 0บวก3ได้3 3บวก2เป็น5 0 3 5นะครับก็คือ เป็นสูตรที่1สูตรที่2นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก4นะครับเป็น12 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4เลขวิ่งนะครับงวดนี้นะเลข3ถือว่ามันจะหลุดนะครับ ผลคำนวณนะครับผล เลขที่ออกนะครับออก5 5 9 7นะครับได้57โอ้ย หลุดนะครับทุกท่าน หลุดนะครับ เราเข้าเฉพาะตัวเดียวเนี่ยหลัก10นะครับเห็นไหมครับ หลุดแล้วนะครับมีโอกาสหลุดนะครับแต่ก็ถือว่าหลุดนะครับงวดนี้นะครับเราโอกาสที่เราจะตามเนี่ยมันก็ต้องมีนะครับว่าสูตรบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้หลุดยาวนะครับก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกจะตามหรือไม่ตามนะครับเพราะว่าถ้าผมก็นำแนวทางคิดว่างวดนี้น่าจะมานะครับ5บวก5 นะครับเป็น10 10บวก4ได้14นะครับ4บวก3นะครับเป็น7 7บวก2เป็น9หลักหน่วยของเรานะครับ4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น12นะครับ2บวก3 2บวก1นะครับเป็น3 3บวก1เป็น4เอานะครับชนเลข4ด้วยนะครับเลขวิ่งจะเข้าหรือไม่เข้านะครับจับคู่ได้นะครับเราจะได้ที่4 2 4 3 4 4 7 2 7 3 7 4นะครับแล้วก็92 93และ94นั่นเองนะครับ1มีนาเนาะ65ก็ต้องมารอลุ้นนะครับชุดบนล่างของเราของ แอดเปิล นี่จะเข้าหรือไม่นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่1นะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปไหนนะครับส่วนสมาชิก VIP นะครับเดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่ส่งเลขให้เหมือนเดิมนะครับเราสัญญากันแล้วว่าตลอดชีพเนาะเดี๋ยว แอดเปิล ก็จะส่งให้นะครับตัวเลขมีผิดมีถูกเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ให้ด้วยเดี๋ยววันนี้มีหวยลาวนะครับสมาชิกที่ @ap7 รอรับเลขลาวได้เลยนะครับนะ สำหรับวันนี้กับผมต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ